สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูตุ่มในชั่วโมงคณิตศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสี่ ค่ะ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาที เมื่อโจทย์กำหนดกิจกรรมมาให้ บอกเวลาเริ่มต้นเป็นนาฬิกามาให้ บอกเวลาสิ้นสุดเป็นนาฬิกามาให้ ให้นักเรียนหาระยะเวลาค่ะ เช่น ข้อหนึ่ง แก้วตาอ่านหนังสือ เริ่มต้นอ่านเมื่อเวลา เก้านาฬิกา เวลาสิ้นสุดในการอ่านคือ เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที แก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือนานเท่าไหร่ นักเรียนสามารถหาคำตอบได้โดยการนับบนหน้าปัดนาฬิกาก็ได้ค่ะ เช่น นับจากเวลา เก้านาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข เก้า เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข สิบสอง เวลาสิ้นสุดคือ เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที เข็มสั้นชี้อยู่ระหว่างตัวเลข เก้า และตัวเลข สิบ เข็มยาวชี้เลยเลข เก้า ไป สาม ช่องนาทีค่ะ เป็นระยะเวลา สี่สิบแปด นาที คำตอบคือแก้วตาอ่านหนังสือใช้เวลา สี่สิบแปด นาที แต่ถ้าเข็มยาวที่มีหน่วยเป็นนาทีมีจำนวนเลขที่ไม่เท่ากัน นักเรียนจะรู้สึกว่ายากจังเลย จริงๆไม่ยากเลยค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจ ชั่วโมงที่แล้วครูตุ่มสอนในเรื่องการแบ่งช่องเป็นเข็มสั้นและเข็มยาวค่ะ เข็มสั้นจะเขียนหน่วยเป็นนาฬิกาและชั่วโมง เข็มยาวเขียนหน่วยเป็นนาที ก่อนอื่นดูกิจกรรมที่โจทย์กำหนดมาให้ค่ะว่าอยู่ในวันเดียวกันหรือไม่ ในแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสี่ เป็นกิจกรรมที่อยู่ในวันเดียวกันทั้ง สิบ ข้อค่ะ นักเรียนเตรียมกระดาษไว้ฝึกเขียนด้วยค่ะ จะได้เข้าใจได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ทุกข้อค่ะ เวลาสิ้นสุดจะเป็นตัวตั้ง เวลาเริ่มต้นจะเป็นตัวลบค่ะ ผลลบจะเป็นคำตอบที่ได้ก็คือระยะเวลาที่ทำกิจกรรมค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ แก้วตาอ่านหนังสือเวลาสิ้นสุด เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที บรรทัดที่สองค่ะ แก้วตาเริ่มต้นอ่านหนังสือเวลา เก้านาฬิกาศูนย์ศูนย์นาที เขียนตัวเลขให้ตรงหลักค่ะ ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว สี่สิบแปด ลบศูนย์ เหลือ สี่สิบแปด ค่ะ ช่องเข็มสั้น เก้า ลบเก้า เก้า หักออก เก้า เหลือ ศูนย์ ค่ะ สรุปคำตอบ แก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือนาน สี่สิบแปด นาทีค่ะ ข้อสองค่ะ ขุนเล่นเปียโนเวลาสิ้นสุด สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที ขุนเล่นเปียโนเวลาเริ่มต้น สิบนาฬิกาสิบนาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว ห้าสิบห้า ลบสิบ ห้าสิบห้า หักออกสิบ เหลือ สี่สิบห้า ค่ะ ครูตุ่มจะพูดผลลบเลยนะคะ นักเรียนเรียนผ่านมาแล้ว ช่องเข็มสั้น สิบ ลบสิบ สิบ หักออกสิบ เหลือศูนย์ค่ะ สรุปคำตอบ ขุนเล่นเปียโนใช้เวลานาน สี่สิบห้า นาทีค่ะ ข้อสามค่ะ ใบบัวว่ายน้ำเวลาสิ้นสุด หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ใบบัวว่ายน้ำเวลาเริ่มต้น หกนาฬิกาสามสิบนาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว สี่สิบห้าลบสามสิบ สี่สิบห้าหักออกสามสิบเหลือสิบห้าค่ะ ช่องเข็มสั้น หกลบหก หก หักออกหกเหลือศูนย์ค่ะ สรุปคำตอบใบบัวว่ายน้ำใช้เวลานาน สิบห้านาทีค่ะ ข้อสี่ค่ะ ต้นกล้าเตะฟุตบอลเวลาสิ้นสุด แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ต้นกล้าเตะฟุตบอลเวลาเริ่มต้น แปดนาฬิกาห้านาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว ยี่สิบห้าลบห้า ยี่สิบห้าหักออกห้าเหลือยี่สิบค่ะ ช่องเข็มสั้น แปดลบแปด แปดหักออกแปดเหลือศูนย์ค่ะ สรุปคำตอบต้นกล้าเตะฟุตบอลใช้เวลานาน ยี่สิบนาทีค่ะ ข้อห้าค่ะ แม่ทำงานบ้านเวลาสิ้นสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที แม่ทำงานบ้านเวลาเริ่มต้น เจ็ดนาฬิกาห้านาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว สี่สิบห้าลบห้า สี่สิบห้าหักออกห้าเหลือสี่สิบค่ะ ช่องเข็มสั้น เจ็ดลบเจ็ด เจ็ดหักออกเจ็ดเหลือศูนย์ค่ะ สรุปคำตอบแม่บ้านทำงานบ้านใช้เวลานาน สี่สิบนาทีค่ะ ข้อหกค่ะ พ่อรดน้ำต้นไม้เวลาสิ้นสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที พ่อรดน้ำต้นไม้เวลาเริ่มต้น เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว ห้าสิบลบสิบห้า ห้าสิบหักออกสิบห้าเหลือสามสิบห้าค่ะ ช่องเข็มสั้น เจ็ดลบเจ็ด เจ็ดหักออกเจ็ดเหลือศูนย์ค่ะ สรุปคำตอบ พ่อรดน้ำต้นไม้ใช้เวลานาน สามสิบห้านาทีค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ปู่ปลูกต้นไม้เวลาสิ้นสุด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ปู่ปลูกต้นไม้เวลาเริ่มต้น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว สามสิบแปดลบสี่ สามสิบแปดหักออกสี่เหลือสามสิบสี่ค่ะ ช่องเข็มสั้น สิบเจ็ดลบสิบเจ็ด สิบเจ็ดหักออกสิบเจ็ดเหลือศูนย์ค่ะ สรุปคำตอบ ปู่ปลูกต้นไม้ใช้เวลา สามสิบสี่นาทีค่ะ ข้อ แปด ค่ะ ออมสินอาบน้ำเวลาสิ้นสุด สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที ออมสินอาบน้ำเวลาเริ่มต้น สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว สามสิบสองลบสิบห้า สามสิบสอง หักออก สิบห้า เหลือ สิบเจ็ด ค่ะ ช่องเข็มสั้น สิบแปดลบสิบแปด สิบแปด หักออก สิบแปด เหลือ ศูนย์ ค่ะ สรุปคำตอบ ออมสินอาบน้ำใช้เวลา สิบเจ็ด นาทีค่ะ ข้อ เก้า ค่ะ ป้าเก็บผักเวลาสิ้นสุด สิบหกนาฬิกาสองนาที ป้าเก็บผักเวลาเริ่มต้น สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว สองนาทีลบสามสิบหกนาทีไม่ได้ค่ะ เมื่อลบไม่ได้จะต้องกระจายจากช่องเข็มสั้นไปหนึ่งชั่วโมง ช่องเข็มสั้นมีอยู่ สิบหก กระจายไปหนึ่งเหลือ สิบห้า ค่ะ หนึ่งที่กระจายไปมีค่า หกสิบ เพราะ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที หกสิบ รวมกับ สอง เท่ากับ หกสิบสอง หกสิบสอง ลบ สามสิบหก หกสิบสอง หักออก สามสิบหก เหลือ ยี่สิบหก ค่ะ ช่องเข็มสั้น สิบห้า ลบ สิบห้า สิบห้า หักออก สิบห้า เหลือ ศูนย์ ค่ะ สรุปคำตอบ ป้าเก็บผักใช้เวลานาน ยี่สิบหก นาทีค่ะ ข้อ สิบ ค่ะ ลุงให้อาหารไก่เวลาสิ้นสุด สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ลุงให้อาหารไก่เวลาเริ่มต้น สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขีดเส้น เขียนเครื่องหมายลบค่ะ ช่องเข็มยาว สิบห้า นาทีลบ สี่สิบห้า นาทีไม่ได้ค่ะ เมื่อลบไม่ได้จะต้องกระจายจากช่องเข็มสั้นไปหนึ่งชั่วโมง ช่องเข็มสั้นมีอยู่ สิบเจ็ด กระจายไปหนึ่ง เหลือ สิบหก หนึ่งที่กระจายไปมีค่า หกสิบ เพราะ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีค่ะ หกสิบ รวมกับ สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ลบ สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า หักออก สี่สิบห้า เหลือ สามสิบ ค่ะ ช่องเข็มสั้น ช่องเข็มสั้น สิบหก ลบ สิบหก สิบหก หักออก สิบหก เหลือ ศูนย์ ค่ะ สรุปคำตอบ ลุงให้อาหารไก่ใช้เวลานาน สามสิบ นาทีค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ แบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบห้า เขียนคำตอบแสดงเวลา นักเรียนลองคิดเองนะคะ จะใช้วิธีนับบนหน้าปัดนาฬิกา หรือจะใช้วิธีการคำนวณก็ได้ค่ะ อย่าลืมเขียนนอหนูจุดด้วยค่ะ ทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาค่ะ สวัสดีค่ะ